เอาแล้วครับยีนีต้อนรับผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องเพชรปูน่ารักนะครับเราอยู่กันข้างนอกแล้วครับตอนนี้เราอยู่กันที่งานจับมือไฮเทนชันบียนเกมโฟร์ดูเฮ้ยไปไหนหน่ีก่อนอันนี้คืองานจับมือครั้งใหญ่ที่เรารอคอยกันมาตั้งแต่เดือนกุมภาเราไม่ได้มาถ่ายรีวิวงานจับมือนะแต่ว่าวันนี้เราจะมีเกมพิเศษมาเล่นกันคุณผู้ชมจำได้ไหมเราเคยเล่นเกมกันเมื่อนานมาแล้วนะครับเราจะแบบเหมือนหาคนเล่นกับเรานั่นก็คือเกมพายคามิโอชิคนในงานจับมือครับผม เมื่อไหร่พี่จะรักผมก็ได้เฮ้ยคุณมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเฮ้ย เอิรอะไรกันเนี่ยบังเอิญมากบังเอิญอีกแล้วอ,อีกแล้วบังเอิญอีกแล้วทําไมคุณเซฟูถึงมาครั้งนี้ได้ครับเนี่ยมีอะไรหรือเปล่าพอดีเลยเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องทายคามิคลิปแรกที่เราเคยลงไปเมื่อแบบเกือบปีที่แล้วผมก็มีไอเดียว่าอยากจะถ่ายอีกแต่ยังหาคนมาเล่นไม่ได้จะบอกนะมีภาคสองครับครั้ <c oughs> งนี้เราจะพิเศษอะไรแล้วยังไงหรือเปล่าครับเอ้าโหถามได้ดีถามเหมือนมีสคริปต์เราค้นพบว่าจริงๆแล้วแฟนคลับไอดอลวง BNK เนี่ยสัดส่วนผู้ชายผู้หญิงเนี่ยค่อนข้างจะใกล้เคียงกันเอาวาาผู้ชยอจจะเยอะกกวว่่่าาแตผู้หญิง็มีไม่น้อยยยเเเหมือออนนกกัใช่ราาลลจะ้ สูุดครับคุณแบงค์ฮะว่ามันจะจริงหรือเปล่าด้วยการที่เราเนี่ยจะทายคำวิอุชีของคนในงานเป็นผู้หญิงล้วนๆครับเป็นผู้หญิงล้วนอันนี้สนองความต้องการตัวเองล้วนๆเพราะอยากเจอเจอๆเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราหากันตรงนี้เลยนี่ตรงนี้ที่เราอยู่เนี่ยคือโซนเทรดครับซึ่งแน่นอนห้างยูเนียนมอนเนี่ยมันจะไม่เหมือนใบเทคบางนาที่ครั้งที่แล้วมันจะมีโซนเทรดทั้งหมด2ชั้นอ่าสามชั้นเลยเหรออ๋อมีทั้งมีโซนเทรดทั้งหมด3ชั้นด้วยกัน คุยกับใครครับเนี่ยผมมีแม่ซื้อของผมอ,อยู่เราจะพากันเดินดูว่าเราจะเจอแฟนเกิร์ลเนี่ยที่ไหนยังไงบ้างแต่แน่นอนครับมันต้องมีบทลงโทษคุณั่านี้แล้วเราใส่ไอ้ที่คาดหัวไปถ่ายรูปทูช็อตแต่ครั้งนี้ด้วยความที่เป็นงานจับมือผมเลยมีนวัตรกรรมใหม่มันคือป้ายครับขอโทษที่บทให้ดูกันนะครับแเนี่ยต้องใส่ป้ายนี้ ใช่แล้วไปจับมือเมมเบอร์ของตัวเองโอชิ chi, หรือคาม,มีมก็ได้เฮ้ยเดี๋ยวสิอาไรว่าไปไทไี่ไหนก็มาแขวนป้ายนี้แล้วไปจับมือเมมเบอร์ใช่หนึ่งคนแล้วเดี๋ยวเรามาเล่าความรู้สึกว่าเอ้ยเมมเบอร์เห็นป้ายหรือเปล่า,าอะไรยังไงแล้วเรามาเริ่มหากันว่าคาม,มิของสาวๆในงาน10คนนั้นจะเป็นใครบ้างแล้วใครจะทายและได้คะแนนมากที่สุดไปดูกันเลยครับไปดูกันเลยครับมาที่คนแรกกันเลยดีกว่าครับในการสัมภาษณ์ครั้งนี้ครับคุณวัตตแมนครับผม เขาบอกก่อนว่าผมเนี่ยรู้จักน้องเขาอยู่แล้วนะว่าเขาคายมิววลิลแต่ว่าทีนี้เราจะให้น้องเขานึกไปอีก2ชื่อที่เป็นเมมเบอร์ในวงนะครับว่าใน2คนที่ทเขาพูดมาเนี่ยน้องเขาชอบใครที่สุดเราจะมาทายกันคือต้องบอกก่อนถ้าเกิดมาแบบรู้อยู่แล้วมันอาจจะแบบเ้ยไม่แฟร์ไม่แฟร์เกมอ่ะเดี๋ยวก่อนเราถามชื่อก่อนผมก็อาจจะไม่รู้จักชื่อชื่ออะไรล่ะครับชื่อธนาค่ะขอสองชื่อเมมเบอร์ที่คุณชื่นชอบในวงนี้มนะีใ,ใครบ้างาน้องมิวนิกกั ประเด็นคือเป็นรุ่น2คนเลยนะแล้ทีนี้ก่อนที่เราจะมาทายนะครับเรารจะจังเกินกันก่อนอมีจังเกินด้วยใช่ว่าใครจะได้เสร็จในการทายก่อนเพิ่งผ่านมาเอาขอเสียงนะ<อ> <laughs> เป่ายงิงชุบที่ผมทายนะครับน้องมาอยู่แล้วกันน้องมาอยู่อ่าผมก็ต้องน้องมิวนิกและชื่อของคามิของน้องคือใครครับ ค่ะเปิดมาคุณแรกกูก็แพ้เลยวโอเคเขาขบขอบคุณน้องมากนะครับผมขอบคุณมากครับโอเคครับชื่ออะไรกันบ้างเอ่ยชื่อแอค่ะแตงกวาค่ะเบลค่ะพูดถึงกติกาของเรานะครับเราจะให้น้องๆเนี่ยพูดชื่อมัมเบอร์สองคนหนึ่งในนั้นจะเป็นความมิวสิของน้องเขาเดี๋ยวเราจะเริ่มจากน้องคนไหนก่อนดีครับเอาฝั่งผมแล้วกันค่ะชื่อมัมเบอร์สองคนนะครับปันกับเจนนิสค่ะปันกับเจนนิสนะครับผมเต้ายิงชุบหน้า เด้ยครับยากเหรอผมให้ปัดต้องเจนนิรับและทามิของน้องคือเจนนิสครับสองศูนย์แล้ววะพามาครับขางฝั่งคุณเลยอ่าโอเคเบลค่ะน้องเบลนะครับเจอปบางกับน้ำหนึ่งค่ะโอ้ป่ายิงชุบ คนน่าจะเดาได้โดยเป็นส่วนใหญ่น้ำหนึ่งไหมคุณก็ต้องเป็นเธอปังนี่จริงๆผมก็เดาน้ำหนึ่งแหละค่นี้ของน้องเบลคือน้ำหนึ่งค่ะ้อออฟุูผิดด้วยเดี๋ยวเคะแนนผมพู่แล้วนะสามศูนย์อ๋อชื่อมัมเบอร์สองคนครับน้ำหนึ่งเนยค่ะน้มหนึ่งเนยผมว่าเพื่อนกันจบเรื่อเดียวกันใช่ไหยก่อนจ้า เฮ้ย hey! น้ำหนึง่งเราจะไม่ใช่ก็ได้ผมก็ต้องเป็นเนยแล้วนะอ่ะพามิโอชิของน้องแตงกวาคือพี่เนยคะ่ะเอาละครับอ,อะไรกันครับเนี่ย40โอ้โหแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมีของที่ลึกให้น้องนิดนึงอ่าลูกนะเป็นลูกเมื่อกี้ใครเนยนะโอ้โหน้องเนอยอ่ะไปเลยฮะน้องหนึ่งโอ้โหทำไมไม่ไปด้วยกันทำไมไม่ไปด้วยกันไม่มีเจนิดเอาปันแล้ะกันครับ พี่ไทยผิดไงประเด็นขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับมากครับมาอีก2คนครับคุณโนตาแมนฮะตอนนี้คะแนนสกอร์เราเรียนได้ว่าผมนี่นำห่างกันไปเนระดิเดียวสต่อศูนย์โอ้โหอะไรกันครับเนี่ยแค่สองคนนะครับที่มาวันนี้มามาด้วยกันนะฮะโอเคครับชื่ออะไรกันบ้างครับชื่อมายค่ะชื่อมายเหมือนกันอ้าวมายกับมายนะฮะแม่ยากจะถามต่อว่าคานี้มายหรือเปล่าก็ไม่ใช่ใชเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวเริ่มจากน้องมายน้องมายน้องมายไหนอ่ะมายมายฝั่งคุณก่อนขอชื่อเมมเบอร์สองคนครับปันกับวีค่ะปันกับ ผมให้วีดีนะ่าแต่ผมก็ไม่ตอบตลอดเป็นปันนะเอออ่ะนี่ผมี่ผมให้ทางผมเราเนี่ยไม่รู้สิและท่านี้ผมน้องไม้คือปั่นห้าศูนย์มาที่น้องไม้ฝั่งผมบ้างนะครับผมเสนอมาสองชื่อครับอ่าพี่เชะปางกับมิวสิกครับไปร้อนชมก่อนอ่ะมาเป่ายิงชุก เอาลครับเดี๋ยวพี่ตอบที่คำถามโดนตกจากการตัวเลขไหนเออตู้ปลาค่ะโอ้ยกว้างเลยกว้างกว่าเดิมอีกไม่ได้ช่วยอะไรเลยตู้ปลายุคนยเก่าแล้วนะเก่าโอเคยุคเก่ามิวสิกแล้วกันอ่ะผมเชิญและค่าวมิอชิของน้องไม้ฝั่งผมคือมิวสิกค่ะเฮ้ยเฮ้ยไม่ไชื่อ้ต้องใช้ครับพี่โจ๊กเราจะไม่ตอบเยอะนะครับ ให้น้องหยิบนะมีลูกก็แดดเซ็ตเก่าจนเซ็ตใหม่เลือกไปเลย เ,เป็นพี่มิวลีขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณน้องไม้์และน้องไม้์นะคบแล้วบัตรนี้เราก็ได้มาสู่คนที่7็แล้วในเพลานี้เราจะเรียบร้อยกันไปไหนถามจริงนั่งจะเทียบกันหมดเลยผมชนะคุณไป6-0น,นะคุณอันนี้นนผมเศร้าม,มากแต่ในนี้ผมขอเพิ่มกติกานหนึงแล้วกันเหมือนครั้งที่แล้วที่คุณเพิ่มได้ผมรับได้ครับผมขอเพิ่มว่าผมได้ครั้งนี้ถ้าตอบถูก2คะแนนแนะนำตัวหน่อยครับชื่อชื่อชื่ขวัญค่ะที่เราเห็นว่าในงานจับเือครับนอกจากว่าเป็นแฟนลับแล้วก็ยังมีกลุมที่คนที่มา ดูเรื่องการขายรูปแบบด้วยเป็นอีกคาแรคเตหนึ่งที่น่าสนใจใช่ครับผมโอเคครับและชื่อเมมเบอร์สองคนครับน้องเนยค่ะกับน้องเข่งค่ะน้องเนยกับน้องเข่งโหโจทย์ยากนะเปลายิงชุบเฮ้ยผมจะมีคำถามสั้นๆเอาไว้แบบช่วยบ่ายให้ตอบง่ายขึ้นแต่จะไม่แบบตรงๆสองคนนี้เนี่ยที่เราตกลงใจเป็นคันนี้เนี่ยเราโดนตกจากงานจากไหน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไปตู้ปลามากกว่าตู้ปลาตู้ปลาอีกแล้วเพราะเป็นน้องเนยครับน้องเข่งคามิโอชิของคุณฝันคือน้องเข่งค่ะนั่งอย่างนี้เลยนะเข็นมาแล้วยอดขอบคุณคุณฝรั่ด้วยนะครับเฮ้ยเรามีของทียบลึกไหมฮะของทียบลึกนะฮะนะฮะคุณฝรั่จะมีรูปอยู่แล้วประมาณ300รูปใช่ครับเราก็แจกครับอ่ะแจกน้องเนยไปเลยครับ ขอบคุณครับอ่ามาถึงคนที่แฝดแล้วนะครับผมคุณโัตาแมนฮะับเราก็ยังอยู่ในกลุ่มของคนถ่ายรูปของนัองน้องอ่าชื่ออะไรครับชื่อสายค่ะชื่อสายนะครับอรายครับสองชื่อครับขอชื่อสองเป็นเบอร์ปันกับไข่มุกค่ะปันกับไข่มุกรุ่นหนึ่งเลยรุ่นหนึ่งเลยเบาเยิงชุบเฮ้ เดี๋ยวเราถามได้เลยเนาะชอบอะไรในตัวของคนคนนี้ทามิชอบความเทหาค่ะเทหะเทหะก็จะเทหากันคุณรัตไกนั่งสองตัวนี้ผมว่าตัวก่อนเฮ้ยเยอะจังปันปันคือผมกับรัตไก่บวอ่าโอเคทามิวันนีของคุณทรายคือไข่หมุกค่ะอ้าแล้วก็แหวนต่อสองอยากกินเล่ยเอาไว้กินเลขยไดโอ้โหเฮ้ยนี่ไข่หมุกผมมีรูปนี้นี่แหลมแถมเลยเลยรูปนี้เลย เซตสองและเซตสามครับขอบคุณครับคตามที่ได้ช่องพี่ตูนะไม่น่าเชื่อปัดโถคะแนนแปดต่อสองคุณใช้เวลาหนึ่งปีเพื่อมาเอาชนะผมแน่แน่ก็ได้ก็ได้สองพีจังแต่ผมให้คุณปรับคะแนนก็ได้ผมปรับไปยี่สิบคะแนนเป็ร้อยเล่นแล้วเล่นสามคะแนนพอเพราะว่าถ้าผมชนะคุณสองรอบก็คือเสมอกันเดี๋ยวร้อเพาะให้นั่งตัวหน่อยอ่าชื่ออะไรครับน้องครับโกนค่ะน่าจะมือไม่ได้มานานหรือยังฮะหรือมารอบมินิแฮนด์เชคปะครั้งแรกค่ะครั้งี้กคือครั้งแรกเลยเราจะให้น้องพูดชื่อเมมเบอิลสองชื่อชอบ หนึ่งในนั้นจะเป็นพามิโซชีของน้องแต่อย่าลืมบอกเพราะเราจะถ่ายกันเมมเบอร์สองคนของน้องโฟนนี่ใครบ้างครับน้ำหนึ่งสามหนึ่งจอร์จอร์เปลวยิงชุบนี่เปลวชนะอย่างเดียวแต่ไม่เคยทายดุข้ออะไรในตัวของคามิคนนี้รอยยิ้มรอยยิ้มโอ้ตายแล้วก็ยิ้มน่ารักทั้งคู่เลยดีกว่า่อร์แล้วกันจอร์แล้วกันผมก็ต้องไปตั้งหนึ่งนะครับโอเคและคามิโอชิของน้องโฟนคือ ขายทุกนี่ลูปทะลึกนะครับขอบคุณน้องโฟนมากครับโอ้ยแน่นครับผมาครับสองคนสุดท้ายจริงๆเราแถมไปเลยเป็น11็คนอ่ะเรามาทำความรู้จักน้องก่อนเลยชื่ออะไรครับชื่อไมค์ค่ะชื่อเนทค่ะโอเคเริ่มที่น้องไมค์ก่อนแล้วกันฝั่งผมขอชื่อเม m b เ r 2สองคนนะครับพี่เนยค่ะหนึยคนพี่น้ำหนึ่ง เอ้ยผมเรืออย่างเงี้ยเรืออย่างเ้ยเอายิงชุบเอชอบอะไรในตัวคามีของเราครับชอบความแบบฮ่าฮ่าฮเอาแบบต้นตอแบบเทฟๆแล้วกันน้ำหนึ่งแล้วกันครับน้ำหนึ่งผมก็ต้องเนยโอเคและคามิโอชิของน้องไมค์คือ อะันดับหนึง <het> นหน่งไปก่อนเลยฮะสิบเอ็ดต่อห้าคือจริงๆแพ้แล้วผมแพ้เรียบร้อยแล้วอ๋อแบบต่อพิกแล้วกันอ่ะแต่ถ้าเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าผมทายถูกเสมอไปเลยผมใจผมใจใจแต่ถ้าเกิดแพ้ก็คือไม่เหลืออเลยเลยงั้นครับกติกาเหมือนเดิมขอชื่อเมมเบอร์ดสองคนพตรียมหนึ่งเลยพี่เนยค่ะเดี๋ยวเอายิงชุก เฮ้ยคำตอบมันต้องไม่ใช่อันเดิมป่ะเฮ้ยคุณเขามาด้วยกันเพื่อนกันน้ำหนึ่งไปเลยเสรเซฟอ้าวน้ำหนึ่งอะเอ่จริงเหรอไม่ตอบก็ให้ไม่ตอบได้อ่ะเนยอ่ะน้ำหนึ่งคุณเลยนะและคำตอบของน้องแนทพรามีอาชีพของน้องเขาคือพี่เนยค่ะเนยหมดแล้วเอาน้ำหนึ่งไปแทนแล้วกัน ขอบคุณน้องมากนะครับคุณมากครับทำคลิปในช่องได้ครับในที่สุดครับเราก็เสมอกันนี่กูหน้าด้านมากเลยนะกับการที่มันไม่เสมอกันเนี่ย11ต่อ11นะครับผมแต่เดี๋ยวก่อนนะครับถึงจะเสมอกันเราก็ยังมีวิธีการตัดสินอยู่วันนี้เรามีเกสคนพิเศษนะครับเฮ้ยลุ่นน้องของผมเองและก็เป็นรุ่นน้องผมด้วยแหละที่สำคัญเขาไม่เคยตามเรียนเกมมาก่อนนะครับวันนี้ก็มางานครั้งแรกเราพาเขามาเพื่อมาแบบคุยนิดนิหน่อยหน่อยคุยนิดหน่อย นี่จะเป็นเคสพิเศษที่จะมาร่วมตัดสินกับเรานะครับผมความพิเศษของน้องคนนี้ก็คือเป็นรุ่นน้องคุณออตแมนด้วยแล้วเป็นรุ่นน้องผมด้วยนะครับที่มหาลัยแล้วเป็นการมางานของ BNK ครั้งแรกของเขาด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเราต้องบอกชื่อน้องไหมน้องชื่ออะไรจ๊ะชื่อกู้ค่ะชื่อน้องกู้นะจ๊ะตั่งที่หนึ่งนะครับก็อยากรู้ว่ามางาน BNK วันนี้เนี่ยครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้างจริงๆต้องเกริ่นก่อนว่าตัวเองอ่ะก็ติดตาม BNK มาอยู่แล้วแต่ว่าไม่เคยมีโอกาสที่จะมางานหรือว่ามาจับมือเลยครั้ง เราก็เห็นถึงแบบความรักของแฟนคลับที่เขามีต่อเมมเบอร์อะว่าเฮ้ยคนคนนึงเขาทําให้แบบมีแฟนคลับคอยสนับสนุนเขาเขาคงจะรู้สึกดีใจมากส่วนแฟนคลับเองก็แบบน่าจะรู้สึกดีใจที่ได้สนับสนุนศิลปินที่ตัวเองชอบด้วยค่ะคือคนนอกอะนะเขาก็จะแบบมไม่เคยมาต่อเลยใช่ไม่เคยมาแล้วเรามาแบบทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเรื่องใหม่หมดเลยอะเราไม่เคยเห็นเราไม่เคยมาสัมผัสบรรยากาศอะไรเงี้ยเราตามแต่ในแบบใน u t u b e ในแบบในเพจในรูปอะไรเงี้ยเราไม่เคยเห็นของจริงเลเราเห็นของจริง,เร,เ,ง,รงเราก็รู้ รู้สึกแบบเฮ้ยมันน่าสนใจมันน่าตื่นเต้นมากเลยมีเรื่องอะไรให้เราได้แบบศึกษาอเยอะอเยอะมากอย่าง การตามศิลปินเนี่ยผู้ชายชอบกันหรือจจเป็นผู้หญิงผู้หญิงชอบหรืเป็นผู้ชายอ,อย่างเบียนคเนี่ยเรามีแฟนเจอที่เป็นผู้หญิงช่นชอบน้องๆที่เป็นผู้หญิงเหมือนกันเราคิดว่าอะไรเป็นเสน่ห์ของน้องๆวง,ง,งนี้เสน่ห์ของน้องๆวงนี้คิดว่าคือแต่ละคนเขาก็มีคาแรคเตอร์ไม่เหมือนกันมันน่าจะเป็นความแตกต่างแต่สุดท้ายลา้วเขาก็อยู่ในวงเดียวกันแต่มันเป็นวงที่แต่ละคน,น่ะก็มีชีวิตของตัวเองค่ะเรียกว่าอะไรมีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็มาอยู่รวมกันแต่ทุกคนเนี่ยก็อยู่ภายใต้แบบวงเดียวกันอ่ะมันก็็็เเเลยปปนนนควาามแตตก่่งที เดี่ยวอะไรมากกว่าน่าจะเป็นสนิทตรงนั้นอีกอย่างหนึง่งก็คือปกติเวลาเราดูศิลปินใช่ไหมคะหรือว่าตามวงอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเราคาดหวังให้เขามีความเป็นโปรเ e s ชั o นอลต่างๆอะไรเงี้ยแต่พอเรามาเห็นน้องหรือได้ตามมาเนี้ยเราก็เห็นว่า,าน้องๆแต่ละคนอ่ะเรามาดูพัฒนาการเขาดีกว่ามาดูความน่ารักเรามาดูว่าน้องๆเขาจะเติบโตไปยังไงมีแบบมีความคิดหรือมีการแสดงอะไรที่มันแบบเติบโตขึ้นอะไรเงี้ยการเติบโตของน้องๆก็คือสนิทอย่างนี้นี่ใช่แล้วอย่างนี้เขาไปจับมือกันหนึ่งคน จับมือบายมา,าจาับมือบายมา,ามครั้งแรกเป็นไง้างครับจับมือครั้งแรกก็คือต้องบอกว่าแบบมันเป็นความรู้สึกตื่นเต้นแล้วเราก็รู้สึกแบบเราทําอะไรไม่ถูกอะแต่ว่ามองเขาก็ชวนคุยอะแปดปีที่ผ่านมันก็ผ่านไปได,ได้ด้วยดีแล้วมาถึงเขาองเรานะครับว่าการพาเกตมาเนี่ยเขราะมาชวนคุยแล้วนะครับ,รบเราจะให้เขาเป็นผู้ตัดสินของเราด้วย น้องกู้มีคนในใจของน้องอยู่แล้วในรุ่นที่1แต่ว่าไม่ได้เป็นคนที่ไปจับมือนะเราเลยกล่าว่าเกมสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวผมกับโอตาแมนจะมาทายกันว่าน้องกู้มีคนในใจคุอใครมาเสนอมา2ชื่อครับน้องกู้ครับปันกับเนยค่ะปันกับเนยนี่คือถึกตักตินนะฮะครับเอาชอาผมขอตอบเป็นปันแล้วกันอ๋อผมต้องเนยแหละและส่วนที่คุณชื่นชอบที่สุด

คือเรใช่ใช่เพราะว่าจริงๆอ่ะมีเพื่อนที่แบบตามมาด้วยกันอยู่แล้วแล้วคนนั้นอ่ะเขาก็ชอบเนยมากเขาก็ส่งแบบรูปเนยมาให้ดูตลอดโยนใบยางใช่โดนใบยางมาเรื่อยๆจริงๆอ่ะเนยน่ารักมากแต่เมื่อกี้แถวค่อนข้างยาวเลยอ๋อก็ขอบคุณน้องกู้มากๆนะครับผมมีลูกเทียนลึกสักใบไหมฮะนี่ครับน้องกู้เลยเวลาของครับขอบคุณจากการมีเวนต์หน้าเราอยู่ครับอ่าได้เจอกันจ้าจบเกมในครั้งนี้เรียบร้อยนะครับแล้วก็คะแนนเป็นที่สรุปนะครับสองล้านสิบแปดนะครับแล้วล้อเล่นก็คือผมเอาง่ายๆคือคะแนนสุดท้ายก็เป็นหนึ่งคะแนนแล้วกันสิบสองต อาลาไรประมาณน,นะพภา2้วไงแล้วผมก็ยังชนะอีกกับคุณใี่ผมมอบป้ายนี้ให้เลยครับผมเดี๋ยวคุณโอตับแมนเนี่ยจะต้องห้อยป้ายนี้นะครับเข้าไปในงานจับมือเลยให้เขารู้กันไปเลยว่าขอโทษที่โบทที่คิดไหมจะไปหาเล่นใครบ้างฮนะมันก็คงเป็นคำานี้ลปฮะถานี้ไปเลยโอ้โหไปแก้เล่นงแต่ว่าน,นี้เราต้องบอกทุกคนก่อนนะครับว่าอันนี้เราไม่แบบว่าไม่ได้อะไรเมมเบอร์นะถือว่าเราใส่การถามๆแล้วก็พอจะเห็นหรือไม่เห็นก็ได้ มาแล้วฮะมาแล้วฮะคนผู้ชายคนนี้เออโชว์หน่อยเออของดีขนาดนี้ในที่สุดครับก็จบงานสักทีนะฮะเป็นไงบ้างฮะหลังจากที่ใส่ป้ายนี้ไปหาน้องตาหวานก็ <laughs> เดี๋ยวผมรีวิวแล้วกันเลยเนาะคือเมื่อกี้ครับผมอาจจะไปจับตาหวานใช่ไหมครับคนเยอะมากอัตอนแรกคิดว่าจะได้จับแค่แบบใบเดียวละ ก็คือไปนี้ไปเลยอะไรเงี้ยไม่มีโอกาสอธิบายละแต่ว่าพอต่อคิวไปเรื่อยๆออยน่าจะผ่านสักรอบหนึ่งผมก็เลยรู้สึกว่าผมจะจับสองรอบแล้วกันรอบแรกก็คือบัตรนี้เลยชูเต็มๆไปเลยชูเต็มๆออัน <ๆ S 2> นี้บรรยากาศก,ก็คือเดินเข้าไปถึงปั๊บก็บอกรอเราแบบว่าตะวันพอดีพี่ถ่ายคอนเทนต์น,นะเขาให้พี่ใส่ป้ายนี้มาตะวันก็อ๋อเลยไหนอ่านซิขอโทษที่บวช ต้องรีบพูดสุนเลยว่าเอ้ยไม่ไม่ไม,ไม,ไม่ถ่ายคลิปอย่างเดียวแบบคราวนี้คนเดียวถ่ายคลิปอย่างเดียวเดี๋ยวพี่มาแก้มืออีกรอบนะแต่ว่กาก็โอเคได้ได้ได้อะไรอย่างเงี้ย <im itation> แล้วก็เดินออกมารีบ,ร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 บวิงบง่งกลับไปตสอบสี่ใบหนึ่งเพราะยังสอบวนได้นะครับรอบสองนี่ก็คือโอเคเอาบัตรนี่ออกแล้วหรือว่าทำภารก,ากิจเสร็จเรียบร้อยอ่าก็ลร่นไปก็คงไปง้อแล้วแหละนะครับเออก็บอกว่าโอเคมื้อนี้รอบเอาจริงเลยนะเมื่อกี้ที่แบบว่าถ่ายคลิปเฉยๆแล้วก็บอกเฮ้ยคราวนี้พี่ก็ยังคนเดียวเหมือนเดิมนะแล้วก็อันนี้นเป็นใบสุดท้ายของผมด้วยผมกก็เลยบอว่า เดี๋ยวยังไงจะมาเจออีกทีวันที่ยิกงใยิกาพฤศจิกาทำทุกหน้าที่ให้ดีที่จะคอยเป็นกำลังใจเสมอแล้วเ,เจอกัน ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆอันนี้ขำๆกันนะฮะสำหรับใครที่อยากลองมาทําเล่นก็คือเราไม่ได้สนับสนุนให้แบบว่าทําแบบไปบดกันหรือไปทําอะไรต้องใจกันอันนี้คือเป็นเกมผมนี้เพื่คุยกับตาหวานมาบ่อยอยู่แล้วใช่ตาหวานเขาก็รู้ว่าคุณไม่ได้บดไปแบบว่าแย่วงอื่นอะไรยังไงหรอกผมราพูดถึงบทสรุปของงานวันนี้นะเพราะอย่างวันนี้เราถ่ายคลิปสัมภาษณ์แฟนเกลสิบคนนะครับเพราะว่าเราอยากที่จะมันสะท้อนให้เห็นว่าจริงๆแล้วการตาวงนี้เนี่ยแฟนสับก็ไม่ได้จํากัดแค่เพศชายเยอะๆอย่างเดียวเสมอไปแฟนลับผู้หญิง ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับก็อยากให้เห็นโลกอีกใบที่กว้างขึ้นอีกหน่อยอ่าก็สนุกกับการตามไอดอลมากขึ้นนั่นเองนะครับใช่ครับว่าจะชอบกันใครที่ยังไม่เคยมางานจับมือเลยแนะนําว่าเนี่ยหลังจากเนี้ยหลังโควิดเนี่ยเขาก็เริ่มมีงานจับมือมากขึ้นเดือนพฤศจิกาก็จะมีอีกแล้วก็จะมีน้องซีเจมาด้วยอะไรต่างๆเๆราจะมีถ่ายคลิปเวอร์ชันซนะีเจไม่อ่ารอติดตามในเดือนพฤศจิกานี้ก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และซับสไครต์ให้กับช่องเพชรภูให้กับช่องโอตาแมนด้วยแล้้้้้ววววกกกกกกัััััันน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 ะะคคคครรรบบบบีขออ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 ุณโตตาาาาแมมมมดดยยยยถเเเเเิหห็็์์ช่่จ มาเยอะคอมเมนต์เยเยอะกดดันเยเยอะไปแน่ครับเชียงใหม่เชียงใหม่เจอกันนะครับแน่นอนคนนี้สวัสดีครับ